สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง ค้างคาวแม่ไก่นับหมื่นตัว อพยพอาศัยบนต้นไม้ กินผลไม้ชาวบ้านเสียหาย เมื่อวันที่ สาม สิงหาคม หกสี่ ชาวบ้านหมู่ที่ ห้า ตำบลท่าแพ อำเภอท่าแพ จังหวัดสตูล ได้พบฝูงค้างคาวแม่ไก่ฝูงใหญ่ มาอาศัยอยู่บริเวณป่าเสม็ดท้ายหมู่บ้าน เกาะนอนอยู่บนต้นไม้ เป็นบริเวณกว้าง นายเบนหลังรีงู ชาวบ้านหมู่ห้า ตำบลท่าแพ อำเภอท่าแพ จังหวัดสตูล พาผู้สื่อข่าวลุยป่าเสม็ด ซึ่งอยู่ที่บริเวณป่าชายเลน เนื้อที่กว่า สิบ ไร่ เพื่อไปดูฝูงค้างคาวแม่ไก่ ที่เดินทางเข้ามาในเขตป่าชายเลน ประมาณ หนึ่ง กิโลเมตร ก็ได้เห็นกับต้นเสม็ดหลายสิบต้น โดยแต่ละต้นมีฝูงค้างคาวแม่ไก่เกาะอยู่อย่างหนาแน่น โดยบริเวณนี้มีเนื้อที่อยู่ประมาณ สิบ ไร่ โดยจะมีต้นเสม็ดที่ค้างคาวแม่ไก่อยู่ทุกต้น รวมแล้วเป็นหมื่นๆตัว โดยที่ค้างคาวบางกลุ่มเกิดตกใจ บินว่อน วนเวียนไปบนท้องฟ้า หลังพบว่ามีคนบุกเข้ามาใกล้มัน บางกลุ่มยังคงเกาะอยู่ที่ต้นไม้ และสร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับทีมข่าว เหมือนหลงเข้าไปในยุคไดโนเสาร์ก็ไม่ปาน โดยนายเบนกล่าวว่าตนมีอาชีพดักปูดำขาย โดยใช้พื้นที่บริเวณนี้ทำมาหากิน เมื่อประมาณ หก เดือนที่ผ่านมาเห็นฝูงค้างคาวแม่ไก่ เข้ามาอาศัยอยู่ในบริเวณนี้เต็มไปหมด โดยตนก็ไม่ได้ไปรบกวนแต่อย่างใด แต่ตอนใกล้ค่ำเจ้าฝูงค้างคาวก็จะบินออกไปหากิน ชาวบ้านแถวนี้จะเห็นทุกวันว่าเป็นค้างคาวฝูงใหญ่ นับหมื่นตัว แต่ละตัวจากที่สังเกตน้ำหนักไม่น่าจะต่ำกว่า สอง กิโลกรัม เมื่อกางปีกแล้วปีกทั้งสองข้างกว้างกว่า หนึ่ง เมตร นับว่าเป็นค้างคาวที่ตัวใหญ่ที่ชาวบ้านไม่เคยพบเห็นมาก่อน คาดว่าคงอพยพมาจากเกาะตะรุเตา เพื่อออกมาหากินในผืนแผ่นดินใหญ่ ซึ่งวันเดียวกันนั้นทีมข่าวก็ได้รับการร้องเรียนว่าฝูงค้างคาวแม่ไก่กลุ่มนี้ได้ลงมากัดกินสวนผลไม้ทั้งเงาะและลองกอง ได้รับความเสียหายบนพื้นที่ของนายโกดม เสมหลีอายุ ห้าสิบเอ็ด ปี อยู่หมู่ที่ สี่ ตำบลท่าแพ อำเภอท่าแพ จังหวัดสตูล ซึ่งอยู่ห่างจากจุดที่พบค้างคาว ที่อาศัยอยู่คนละหมู่บ้านเท่านั้น โดยนายโกดมเล่าให้ฟังว่าตนได้ทำสวนผลไม้บนเนื้อที่ สอง ไร่ เป็นเงาะและลองกองร่วม สอง ปีแล้ว กลับพบว่ามีฝูงค้างคาวแม่ไก่บุกมากัดกินผลไม้ที่ตนปลูกไว้ได้รับความเสียหายอย่างหนัก โดยเวลาประมาณ สอง ทุ่ม ฝูงค้างคาวแม่ไก่ฝูงนี้จะเข้ามาบุกกัดกินเงาะและลองกอง ที่กำลังให้ผลผลิตรอเก็บเกี่ยวและเสียหายอย่างหนักมากภายในคืนเดียว ทั้งที่พยายามหาวิธีการป้องกันแต่ก็สู้ไม่ไหว เพราะค้างคาวมีมากเหลือเกิน หรือพอที่จะเหลือกินอยู่บ้าง ก็มีบางต้นที่ติดอยู่กับบ้าน แต่ก็เหลือน้อยมาก จากเมื่อก่อนที่ยังไม่มีฝูงค้างคาว พอถึงฤดูเก็บเกี่ยว ผลไม้ก็สามารถสร้างรายได้ได้ และมีรายได้ให้กับตนหลายหมื่นบาท แต่เมื่อสองปีที่ผ่านมาสวนผลไม้ไม่ได้ขายเลย มาครั้งนี้โดนฝูงค้างคาวมากัดกินเกือบทั้งหมด ไม่ใช่เฉพาะสวนของตน แต่บริเวณสวนผลไม้ของชาวบ้านใกล้เคียงก็โดนเหมือนกัน และคาดว่าค้างคาวฝูงเดียวกันนี้จะอาศัยอยู่ที่บริเวณป่าเสม็ดใกล้พื้นที่หมู่บ้าน และทุกวันนี้ไม่รู้จะแก้ปัญหาอย่างไร จะฆ่าหรือทำร้ายก็กลัวว่าจะบาปและกลัวผิดกฎหมาย แต่ก็ต้องปล่อยเลยตามเลย ซึ่งก็คงได้แต่ทำใจ ขอขอบคุณข่าวจากแนวหน้าออนไลน์ครับ และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ ขอบคุณครับ